สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถมือสองคัดเกรดค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะ ในส่วนของรถเก๋งเล็กค่ะ เครื่องพันห้าและก็เครื่องพันสองค่ะ ใครที่มองหารถเล็กนะคะ รถซิตี้คาร์หรือรถอีโคคาร์ค่ะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมนะคะ ในส่วนของโซนด้านหน้านี้นะคะ ว่ามีรถอะไรกันบ้าง เพื่อจะถูกต้องตาต้องใจนะคะ พี่ๆค่ะรถทุกเราคัดเกรดคุณภาพทุกคันค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมนะคะ รถในโซนตรงนี้นะนะคะ rate ต่ำสุดนะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย นะคะ แล้วก็ถ้าผ่อนมากสุดนะคะ จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆนะคะ ก็ใครสนใจรถ segment แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพามารับชมคันแรกกันก่อนไหมนะ ใครที่มองหารถ Toyota Vios พี่คะ Vios นะ เราจะมีในส่วนของเป็นตัวอ่ารถตัว Entry แล้วก็ตัว Mid นะ ช่วงนี้นะคะ ในส่วนของรถเอ่อ High นะคะ Vios ตัว High ตัวท็อปสุดนะ รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะน่าจะหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็กำลังทยอยเข้ามานะคะ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีสีสีเทาดำอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่ สีเทาดำจะเป็นตัว Mid เพิ่งเข้ามาค่ะ แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนการเก็บงานการปรับสภาพอยู่ ส่วนคันนี้ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว Vios สีดำมา คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิดเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โล ถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะ ตัวมิดนะคะ ถือว่าเป็นตัวกลาง ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ถ้าเทียบเท่ากับปี สองพันสิบแปด ก็คือเท่ากับว่าเป็นตัว G ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะนะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวพามาดูด้านในสักนิดหนึ่ง จะได้เป็นเบาะหนังค่ะพี่ขา การันตีโครงสร้างตัวรถค่ะนะคะ การันตีโครงสร้างตัวรถเลย พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้าย เป็นปุ่ม Push Start เออ เป็นปุ่มบิดไข Start ค่ะ ขอประทานอภัยนะคะ ถ้าเป็นตัว Push Start จะต้องเป็นตัวท็อปสุด เป็นตัว High เนาะ ตัวนี้เป็นตัว Mid ค่ะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ข้อดีของเบาะหนังนะคะ ก็คือดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น เป็นตัว Entry พี่ขา Vios ตัวเริ่มต้นตัว Entry อันนี้คือเป็นตัวเริ่มต้นจริงๆเลยนะคะ ได้เป็นล้ออ่ากระทะพร้อมฝาครอบนะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟ multi reflector ข้อดีของไฟตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนหลอดได้ง่ายนะ เป็นไส้ไฟฮาโลเจนค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมโฉมล่าสุดของ Vios นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแส หนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็นตัวเริ่มต้นตัวประหยัดค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณเรทอยู่ประมาณ ห้าพัน ค่ะพี่ขาประมาณ ห้าพัน กลางๆนะคะนะคะ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย ฟรีดาวน์นะคะ พวงมาลัยนะคะ สามก้าน เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ท กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าในเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ก็คือให้มาครบคันเลย ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าค่ะ พร้อมลายกราฟิกนะคะ นี่คือคอนโซลด้านหน้า ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสน กับอีก สี่พัน โล ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ หนึ่งแสน กับอีก สี่พัน โล เอามาดูด้านหลัง วีออส เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ด้านหลังภายในกว้างมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวรอยเมคอาร์ตพี่ขา รอยเมคอาร์ตคมสวยแบบนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ประหยัดผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน พี่ขา เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของออปชันมาตรฐานต่างๆนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะ ตัวนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าสีเทาเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายค่ะนะ ใครสนใจคันนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนู้น สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆ อันนี้ประมาณ ห้าพัน ต้นๆ ห้าพัน กลางๆนะคะ มาดูต่อค่ะ สีขาวบ้างไหมเอ่ยนะคะ วีออส สีขาว ตัวนี้นะคะเป็นตัวมิดนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ พี่คะ ปกติแล้วนะ บางที่นะ สีขาวเนี่ยเป็นสีที่เราต้องเพิ่มเงินด้วยนะนะคะ เพิ่มเงินหมื่นถึงหมื่นห้านะ บางที่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นตัวมิด โครงสร้างตัวรถเรารับประกันเรามีการตรวจสภาพ สองร้อยสิบห้า รายการค่ะนะคะ สองร้อยสิบห้า รายการเป็นบริษัทชั้นนำจากบริษัทเยอรมันนะคะ จากบริษัทชิคนะคะพี่คะพวงมาลัยนะคะ ถ้าเป็นตัวมิดมีฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะ เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ท แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะได้เป็นตัวสี rose gold สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ สนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้อะไปจาก วีออส แล้วมาดูในส่วนของ Mazda กันบ้างค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะ กับ Mazda นะคะ ที่นี่จะมีเป็น Mazda สอง นะคะ Mazda สาม ไม่มี ถ้าเป็น Mazda สาม จะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีแดงมาเลยค่ะนะคะ เป็น Mazda สอง นะคะ คันนี้ หนึ่งจุดสาม High Connect ค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ เลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน โลค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขาย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เองนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เองพี่ค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังสักนิดหนึ่ง ให้ดูด้านหลังคันนี้ ดูสปอร์ตค่ะพี่ขาสเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตรอบคันค่ะ นี่ค่ะ ได้เป็นคอเอ่อท่อคู่ เอ่อนะคะ ได้สเกิร์ตสีดำรอบคันติดคิ้วกันสาดที่เปิดด้านนอกก็ได้เป็นสีดำ พี่ขาดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ตัวนี้เป็น Mazda สอง รูปทรงนะคะ ดูทันสมัย เป็นรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูไม่ใช่แฮชแบ็กนะคะ เป็นรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในสักนิดหนึ่ง มาดูด้านในสักนิดนึงค่ะ ใครสนใจ Mazda จะบอกว่า Mazda เขาจะให้ออปชันมาค่อนข้างครบเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ เป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าตรงนี้ก็จะเป็นลายแบบลายสีขาวจุดๆนะ แล้วก็ Mazda เครื่องเสียงต่างๆนะคะ ปุ่มกดต่างๆจะอยู่ตรงคอนโซลกลาง พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เครดิตดีสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้นะคะ สามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้ เอามาดูด้านหลังฝั่งนี้กันบ้าง และก็ตัว Mazda พี่ขา เบาะนะคะ เขาสามารถพับได้นะ อันนี้คือพับโชว์เลยนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาดูสภาพตัวรถก็สามารถเข้ามาดูได้เลย อ่ะ เบาะด้านหลังพับได้ ถ้าเป็นตัว Mazda นะคะ อ่ะ ใครสนใจนะคะ อันนี้ก็คือคอนโซลกลางนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้ พี่ขา มีช่องใส่แก้วนะ แต่ว่าคอนโซลกลางของ Mazda เขาไม่ได้แบบมีที่เท้าแขนนะนะคะ ก็จะกลายเป็นตรงนี้ค่ะที่ไว้ของนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าของตัว Mazda อ่ะนะก็ก็ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆค่ะ ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กลางๆ มาดูอีกสีหนึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดค่ะ ตัวท็อปค่ะ เป็นตัว Mazda สอง เป็นตัว หนึ่งจุดสาม เอส พี นะคะ ตัว Mazda นะเขาจะได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะนะ เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดสาม ค่ะ นี่ เดี๋ยวพามาดูด้านหน้าสักนิดหนึ่ง ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ค่ะนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กลางๆ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะได้เป็นสีเทา คล้ายๆสีเทาแลมโบ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ อันนี้เป็นปี ยี่สิบสอง ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ อันนี้ปี ยี่สิบสอง คันนี้นะคะ สี่แสน เอ่อ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เป็นปี สิบเก้า ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน โล เลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน โล เป็นรถที่เจ้าของเป็นรถบ้านนะคะ ใช้งานมือเดียวนะคะ ที่เจ้าของไม่สามารถส่งต่อได้ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อป เป็นตัวท็อปค่ะนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา เป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็เบาะสามารถนะคะเอ่อเก็บความจำ Memory Set ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้เป็นเบาะผ้า เออ เป็นเบาะหนังนะ ตรงนี้เป็นผ้า ตรงนี้เป็นผ้า ตรงนี้เป็นหนังนะคะ เหมือนรถสไตล์ยุโรปนะคะ เป็นหนังสลับกับผ้าเนาะ คอนโซลตรงกลางค่ะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามน้ำหนึ่งได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน โล ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน โลค่ะ อ่ะ ดู ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เครดิตดี สามารถจัดยอดเต็มนะคะ ก็ดันฟรีดาวน์ได้นะคะ นี่ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยให้สองจุด มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อป อ่ะ มาดู อันนี้ก็คือเป็น วีออส เนาะ อ่ะ มาดู Mazda สีแดงอีกหนึ่งตัวไหมนะ Mazda สีแดงอีกหนึ่งตัวไหม ตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โล นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ และตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นี่ค่ะ ให้ดูโฉมหน้านะคะ ให้ดูโฉมหน้าแต่ละโฉม นี่ค่ะ อันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โล สี่แสนกับอีก เก้าพัน ตัวนี้นะคะ เป็นตัว อ่า ตัวรองนะ ตัวนี้เป็นตัวรองค่ะ เป็นตัว S letter ตัวรองค่ะ ไม่ใช่ตัวท็อป ถ้าตัวท็อปนะคะ ตรงนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะ แล้วก็จะมี อ่า ตัว Memory Seat นะคะ อ่า นี่คือคอนโซลตรงกลาง พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา สนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวรถมาทดลองขับได้ แต่นึงจะบอกว่าตัว Mazda เป็นรถที่เขาไม่ในเรื่องของออปชันเขาไม่หวง บอกเลยว่าไม่ได้ เออ Mazda เขาไม่หวงออปชันนะคะพี่นะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานม สีเทานม คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ปี ยี่สิบสาม ไงนะคะ ตัวนี้เลขไมล์ แปดพัน โลเอง แปดพันเจ็ดร้อย โลนะคะ แปดพันเจ็ดร้อย โล มาดูภายในสักนิดนึงค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้จะมี Memory Seat นะคะ ก็คือเป็นความจำของเบาะค่ะพี่ สมมุติว่าเราเมม เราเมมความจำใครมานั่งเบาะเรา หรือว่ามาขยับเขยื้อนเบาะเรา ส่วนใหญ่จะมีนะพวก Camry Accord เนี่ย พวกที่เป็นตัวท็อปที่แบบว่า อ่า เป็นรถแบบ อ่า กลุ่มตลาดที่เป็นรถ Luxury อะ รถที่แบบออปชันให้มาหรูหราหน่อย จะมีตัวนี้นะคะ Mazda มีให้มาตัวท็อปนะคะ อ่า นี่เห็นไหม เบาะเขาก็จะเอียงให้ ปรับให้นะคะ นี่เห็นไหม ปรับดันขึ้นมา เห็นไหมคะ อ่า นี่เขาปรับแล้ว หรือถ้าเป็นระดับที่สอง อ่ะ ระดับที่สองก็ไม่ได้ตั้งไว้นะคะ อ่ะ เนี่ย สมมติน้ำหนึ่งนะคะ เอนเบาะกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ เขามีลูกเล่นให้ อ่าเนี่ยลองกดระดับที่หนึ่งปุ๊บเขาก็จะดันกลับมาให้เองอัตโนมัติ นี่ค่ะ เห็นไหม อ่ะก็คือใครนั่งเบาะของเราก็เราก็รู้นะคะอ่ะตัวนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะนะปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ แปดพัน กับอีก เจ็ดร้อย กิโลนะคะ ถือว่าน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันสภาพสวยตัวท็อป แล้วก็ได้เป็นสีเป็นสีพิเศษด้วยเป็นสีเขาจะมีชื่อเรียกของเขาแหละ แต่เราเรียกบ้านๆเนาะเป็นสีเทานมนะคะ เป็นสีเทานมอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ เป็นตัวประหยัดค่ะ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โล เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล ค่ะ เป็นตัวนิสสันนะคะ อเมร่านะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นอเมร่าโฉมใหม่เลย เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ ไฟหน้าพี่ขานะคะ นี่ให้ดูนะคะ ไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ ใครที่สนใจกระจังหน้าก็ดูแบบหรูหรานะคะ แบบเพิ่มความสปอร์ตเข้ามาแล้วก็ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วย อ่ะ ดูภายในสักนิดนึงค่ะ ภายในคันนี้นะคะจะได้เป็นเป็นเบาะผ้านะคะ ได้แบบเป็นลายกราฟิกดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นตัวประหยัดเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่ค่ะ ได้ด้านท้ายที่แบบว่าดูสปอร์ตดูแบบ เอ่อเอกลักษณ์นะคะ ดูเป็นแบบมีเอกลักษณ์นะคะอ่ะมาดูคันต่อไปกันบ้างค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sport Tech ค่ะ ตัวนี้นะคะรู้สึกว่า Nissan Almera จะมีเข้ามามีสีดำสีเทานะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายนะคะ จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย พี่คะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้อยู่นะคะ คันนี้จะบอกว่า Almera เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถ อีโคคาร์ที่โคตรคุ้ม เพราะว่าภายในกว้างนั่งสบายค่ะนะคะ พูดถึงในเรื่องของนิสสันนะพี่ขาช่วงล่างเขาก็เขาก็แน่นนะนะพูดเป็นเล่นไปนะนะคะ ตรงนี้นะคิดดูสิยังให้แบบว่าอ่าตัวเท้าแขนพร้อมที่ใส่แก้วน้ำมาให้เลยนะเบาะด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้า สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์ หกหมื่น โล ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าในเล่มเขียนว่าสีเทา คันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ แต่ว่าในส่วนของล้ออันนี้น่าจะได้เป็นล้อเป็นแม็กแต่งมานะคะ เจ้าของเดิมใจดีค่ะนะคะ เปลี่ยนแม็กมาให้นะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลย คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลค่ะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินหรือสีเทาเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะคะ กับคันนี้ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sport Tech ค่ะ มาดูคันต่อไปกันบ้างพี่ขาเดี๋ยวพามาดู ตัวนี้เป็นตัว Toyota Yaris Ativ นะคะ เป็นตัวโฉมหน้าเอ่อ minor change นะคะ ไม่ใช่โฉมหน้าตัวตัว new นะ เป็นเป็น change ที่เป็นเป็น change อีก change หนึ่งค่ะ change รุ่นแรกนะที่เป็นเอ่อไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ยังไม่ได้เชนปัจจุบันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว อ่า เอ ที นะคะ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แม็กได้เป็นสี ทูโทนค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่นเก้าพัน โล ส่วนใหญ่แล้ว โตโยต้ายาริสจะเป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะ เป็นรถใช้งานมือเดียวพี่คะ เนี่ยค่ะ ก็ดูทรงสปอร์ตนะคะ สเกิร์ตได้เป็นสีดำนะคะ สปอยเลอร์ได้เป็นสีดำมา เนี่ยค่ะ อ่า สเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านข้าง อ่ะ สเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านหลังนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ได้เป็นสีดำมานะคะ ตัวรับสัญญาณได้เป็นแบบ shark fin ด้วยนะคะ ตัวนี้นะมาดูภายในสักนิดนึงค่ะพี่คะ มาดูภายในสักนิดนึง คันนี้นะคะ อ่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวสปอร์ตพรีเมียม เป็นตัวท็อปเลย เลขไมล์ หกหมื่นเก้าพัน โล ได้เป็นเบาะหนังนะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาเป็นปุ่ม push start ด้วย ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์อีกเช่นเคยค่ะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Yaris เป็นตัว แฮชแบ็ก ห้า ประตูได้เป็นสีดำมานะคะ แฮชแบ็ก ห้า ประตู คันนี้ สี่แสนกับอีก เก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน โล เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ถุงลมนิรภัยให้มาถึง เจ็ด ใบ เป็นตัวสปอร์ตค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสปอร์ตตัวเริ่มต้นเนาะ ไม่ได้มีไฟตัดหมอกให้ แต่กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะ และตัวสปอร์ตตัวนี้ภายในได้เป็นเบาะหนังนะ ภายในได้เป็นเบาะหนังค่ะพี่คะ นี่ค่ะ อ่า ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ยาริส ขอรถกลุ่มพวกนี้ขอรายได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นห้า หมื่นหก ขึ้นนะ หมื่นห้า หมื่นหก ขึ้น ตัวนี้ก็เป็นตัว วีออส ตัวนี้เป็น วีออส เป็นตัวมิดค่ะ เป็นตัวกลางนะคะ ตัวกลางคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ มาดูตัวไหนกันดีนะคะ Honda Jazz กันบ้างดีกว่า อันนี้จะเป็นตัว ตัว Yaris ตัวนี้รุ่นนี้ก็มีอยู่นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดสอง เอส นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง เอส นี่ค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Yaris Ativ นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน โลค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Honda Jazz พี่ขา Honda Jazz เป็นตัว Rare Item ค่ะ มี สอง คันค่ะ จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์ แปดหมื่น โล หรือว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี เป็นตัวท็อปค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่น ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกห้าพัน โล หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล ถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะ แสนต้นๆนะ แล้วก็มาดู Toyota Yaris Ativ ตัวนี้น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ ตัวนี้เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน โล สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวมิดนะคะ เป็นตัวกลางนะคะ Vios สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน พี่คะ ตัวนี้เป็น Toyota Vios ที่ อันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ที่เป็นตัวเริ่มต้นแต่ได้เป็นล้อแม็กมา อันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะ รถหน่วยงานเนาะ เขาก็ใส่ล้อแม็กมาจากเดิมที่เป็นล้อกระทะนะคะ ใครได้เห็นเมื่อกี้ที่หนึ่งรีวิวนะคะ ตัวนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เป็นตัวเริ่มต้นแต่ได้เป็นล้อกระทะมาพี่คะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวฉลามหัวค้อนค่ะนะคะ เป็นตัว เอ่อ Toyota Yaris Hatchback ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม จะได้เป็นโฉมหน้านี้ ช่องเมื่อกี้ที่หายไปได้เป็นสีแดงนะ ไม่รู้ว่าหน้าเมื่อเช้าน่าจะมีลูกค้ามาดูไปนะคะ ตัวนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสาม ไมล์ สองหมื่นแปดพัน โล เป็นตัว Toyota Yaris Ativ ปี สองพันยี่สิบสาม ฝนตกแล้วนะคะ เสียงเริ่มดังแล้ว เอามาดูด้านในกันค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวานะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสาม ได้สีขาวมาด้วย ไมล์ สองหมื่นแปดพัน โล สนใจคันนี้ทักหาน้ำหนึ่งได้ ทั้งหมดนี้นะคะที่พาดูเครดิตดี จัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้หมดเลยค่ะ พี่ๆค่ะ มีสนใจคันไหนหรือว่า เอ๊ะ ต้องตาต้องใจเป็นพิเศษ อ่ะ คันนี้ คันนี้ คันนี้มาดูคันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ อ๋อ นี่รอปล่อย คันนี้รอปล่อยเราไม่พูดถึงเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ รถเนี่ยเทียมหนึ่งพารีวิว พาดูอยู่นะคะ มีคันไหนถูกตาต้องใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ นี่นี่ตัวนี้เป็นตัวยาริสเมื่อกี้นะคะ อย่าบอกนะว่าปล่อยแล้ว มีคนอยู่ข้างในด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจคันไหนสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เครดิตดีจัดยอดเต็ม ดันฟรีดาวได้นะคะ พี่ๆค่ะ ทั้งหมดนี้นะนะคะ นี่ สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าอยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งทั้งหมดนี้นะคะ มีการตรวจสภาพรถทั้งหมด สองร้อยสิบห้า รายการนะคะ จากบริษัทชิคชั้นนำนะคะ มีวารันตีหลังการขายให้นะคะ มีการดูแลในส่วนของตัวรถเรารับประกันโครงสร้างนะคะ ระบบไฟฟ้าตัวเครื่องตัวถังนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ